สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาดูร้านความคืบหน้าของร้านเนอะ นะคะ อันนี้เป็น สวนเป็นไฟ รอบๆค่ะ เป็นโซลาร์เซลล์ เป็นแผงเป็นไฟโซลาร์เซลล์ ระยัก เนี่ยก็ตามมาเด้อ ในที่ทำบุญวันที่8เนี่ยนะคะ8 สิงหานี่แหละเราก็จะเริ่มเปิดละ นะคะด้านใน มาดูรอบๆก่อน ทำไมตรงนี้ถี่อ่ะ ตรงนั้นห่าง ช่างนี่ก็แปลกช่างกูนี่ จะเริ่มเปิดแล้วเด้อ ครัวก็กำลังมาติดจ้ะครัวกำลังมาติด อันนี้เขา มาติดเมื่อวานนี่จะเป็นตัวดูดควัน เป็นสแตนเลส เดี๋ยวมันจะมีเตามีอะไรตรงนี้อีกเนาะแล้วก็ มีซิงค์ ดูข้างในเห็นไหมครับมีโต๊ะ <laughs> เห็นไหมลูกมองเห็นไหม
เห็นนะครับ
จ้าจ้า อันนี้คือโต๊ะแต่ว่าเดี๋ยว จะไปซื้อเพิ่มวันนี้จะไปสั่งเพิ่มมาอีก20 ชุด20 ชุดจ้ะ เดี๋ยวต้องทำพอนั่นเซ็ตต้องทำความสะอาดใหญ่อีกทีนึงค่ะ ใครว่างก็มาเด้อแวะมานะคะหวังว่าโควิดรอบนี้จะไม่ทำให้ทุกอย่างหยุดเนาะ หวังว่าอย่างนั้น แต่ก็ จะเป็นขายอาหารโคราชทั้งหมดนะคะเป็น ใครอยากกินอาหารพื้นบ้านของโคราชมาที่นี่จ้ะ มาได้ก็จะมีโต๊ะนั่งแบบครอบครัวโต๊ะนั่งเดี่ยวอะไรเงี้ยก็มีจ้ะ ทำได้แล้วก็อยากซื้อของฝากเป็นน้ำปลาร้าเป็นน้ำพริกปลาฉลาดของฝากจิปาถะที่ฉันจะทำมันมีไส้กรอกด้วยมี น้ำตับ น้ำ <laughs> ตับก็คือหม่ำอ่ะหม่ำเป็นหม่ำหมูอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีไส้อั่วมีอะไรค่ะอะไรทำขายได้ก็ทำนั่นแหละเพราะว่ามัน เราเปิดร้านแล้วเนาะ แต่มันเข้าไปไม่ได้เพราะว่าหลานไม่อยู่ กุญแจอยู่กับหลาน ก็อยากให้มา กินกันเด้อใครที่ชอบแบบอาหารบ้านๆนะคะอยากกินน้ำพริกอยากอะไรก็มานะคะ แล้วก็เราจะส่งปลาร้าที่นี่เลยสต็อกปลาร้าทั้งทุกอย่างที่อยู่นี่ เวลาปลาร้ามาจากโรงงานเนี่ยก็จะมาลงไว้ที่นี่ค่ะ แล้วก็ขนส่งต่อลูกค้าร้านขายส่งร้านอะไรเงี้ยค่ะก็ จะขายที่นี่เลย ก็ทำไปค่ะ ฝากด้วยนะใครอยากมานะคะบ้านสุนารีนะร้านนั้นร้านบ้านสุนารี ถ้า ตรงนี้อยู่จังหวัดนนท์ค่ะมันตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี แล้วก็ อยู่ในซอยไซม้านะคะถ้ามาจาก เดอะมอลล์งามวงวานวิ่งตรงมาแล้วก็ข้ามพระนั่งเกล้า พอข้ามพระนั่งเกล้าปุ๊บก็ มันจะมีแยกไฟแดงอะค่ะเลี้ยวซ้ายมาไซม้าเลี้ยวมาในนั้นเดี๋ยวถามคนก็รู้เดี๋ยวจะมีป้ายเดี๋ยวอีกหน่อยจะมีป้ายไปติดว่าร้านบ้านสุนารีอะไร เลี้ยวซ้ายซอยไซม้าเลี้ยวขวามันจะไปท่าอิฐอย่าเลี้ยวขวานะถ้าเลี้ยวขวาคือไปท่าอิฐ ซอยท่าอิฐ ที่มันเขียนว่าไซม้าเหนือไซม้าใต้นั่นแหละมาทางนั้นแหละ ร้านฉันอยู่ตรงนั้น นะคะมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวถามคนค่ะอีกหน่อยก็เดี๋ยวมีป้ายติดนะคะใครอยากมากิน อาหารแบบเป็นสำหรับกับข้าวแบบ คนโคราชนะคะ แล้วก็จะมีทุกอย่างให้มาก็คือจะเป็นเซตแบบนั้นน่ะ นะคะแต่ว่าเรื่อง เมนูอะไรยังไม่ได้ทำนะคะแบบ เราไม่ใช่มืออาชีพนะเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเดี๋ยวฝากด้วยเด้อฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ